เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับหุ่นยนต์แล้วก็เพื่อนๆอีกข้างล่างนะครับ ยังไม่ได้สปอนเลย <laughs> เอาล่ะสปอนกันดีกว่านะ เชื่อป่ะ อ้าย อ้าย หุ่นยนต์นี่นายพาฉันมาที่ไหนเนี่ย ทะเลทรายน่ะ ทะเลทรายไง นายไม่รู้หรอ ร้อนขนาดนี้ ก็มันร้อนไง ฉันถึงถามว่านายพาฉันมาที่ทะเลทรายทำไมนะมันค้างเลยเนี่ย เครื่องฉันน่ะ มันค้าง โอเค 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 เอาเป็นว่าเราไปบุกค่ายทหารข้างหน้ากัน โอเค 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 แต่ว่า ทหารในค่ายทหารนั่นน่ะ มันมีปืนด้วยนะ เดี๋ยวฉันนำไปเอง โอเคไหม ถ้าฉันจัดการหมดแล้ว เดี๋ยวฉัน เรียกพวกนายมาเอาของมีค่าละกันนะ โอเค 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 อืม เอาล่ะ เสกปืนมาก่อนดีกว่า คนดู เสกปืนมาก่อน เอาปืนนี้ทั้งกองทัพเลย เอาปืนนี้ทั้งกองทัพนี่แหละ แต่อาจจะค้างหน่อยนะครับ ขอโทษครับ มันค้างอะครับ คนเยอะไป นี่แหละทหารหัวหน้า ยา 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 ฉันจะเข้าไปแล้วนะ นี่เน่ เฮ้ย แน่จริงไกลก็เข้ามา เออ ก็ได้ เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ โอ้ยถอยออกไปตั้งหลัก โอ้ยถอยออกไปตั้งหลัก เออ ฉันก็มีปืนเหมือนกัน แต่ฉันจะกวาดทั้งกองทัพ ฉันจะกวาดทั้งกองทัพ นี่คือเสียงจริง จะกวาดทั้งกองทัพเลยคอยดูชึกๆโอ้ย ยา บังคับทิศทาง ยา ระวัง ตูม กวาดทั้งกองทัพ เฮ้ยบุญ โอ้ย เอาไปกิน ย่า หัวหน้าฝากด้วยนะครับ โอเคไม่ต้องห่วง เพื่อลูกน้องฉันทำได้ หรือฉันจะฆ่าพวกข้างหลังแก เอาไปกิน ย่า เออฉันทนไม่ไหวแล้ว เออ หมดแล้วครับโอ้โหมึงมีหัวจริงๆเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเสียงมึงเปลี่ยน อ๋ออันนี้คือเสียงจริงของผมนะครับ เมื่อกี้ผมพากกับพัดลม ผมมีพัดลมติดปากอยู่ อันนี้เสียงจริงผม เอาล่ะทุกคนมาเอาของมีค่าเลย โอเค อาเก โอตะเล เออแล้วเสียง แล้วเสียงสูงนี่จะเอาไปใส่ใครดีวะคอนดีกว่าเสียงสูงใส่คอนนะครับ ตอนนี้นะเสียงสูงผมจะใส่คอนแล้วนะ นี่ครับคนดู เฮ้ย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 มันไม่มีของมีค่าไม่ใช่หรอวะ มีดีมีสิครับ เนี่ยทอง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  โอ้โหทองเต็มเลย แบกไหวไหมเนี่ย แต่ผมมาไหวอยู่แล้ว มั้ง เออโอ้โห โอ้ย โอ้ย หนัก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 จริง โอ้ย หนักมากเลย ทองทั้งหมดนี่น่ะ ขายได้สองร้อยบาท เออ โอ้ย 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 เจ็บ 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 อ้า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เอายามาฉีด เอ้ย นายเป็นเหล็กนี่หว่า ก็เลยฉีดยาไม่ได้น่ะ ขอโทษที เออผมตาย เออผมตายแล้วเหรอ ไม่เป็นไร นี่คือผมอีกร่างหนึ่ง นี่คือผมอีกร่างหนึ่งนะครับ
แบตเต็มยังอะลูก
อะไรนะ แบตเต็มแล้ว
อ๋อ
เอ้ย เจ็ดสิบเจ็ด
ทำไมมันชาร์จแบตไม่เข้าวะ
เข้า ตอนแรกสี่สิบกว่า
ไม่ เอาเหรอเออโอเค
ทุกคน ผม นะ จะมาเอาทองไปขาย ทั้งหมดนี่ โอ้โห เอาล่ะคลิปก็จบไปแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง บ๊ายบาย